ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานคือเรื่องลำดับอนุกรม ซึ่งจะประกอบด้วยหัวข้อที่ 1 ความหมายของลำดับ หัวข้อที่ 2 ลำดับเลขคณิต หัวข้อที่ 3 ลำดับเรขาคณิต หัวข้อที่ 4 อนุกรมเลขคณิต และหัวข้อที่ 5 อนุกรมเรขาคณิตสำหรับวิธีการเก็บคะแนนนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นี้จะเก็บ 30 คะแนน โดยเราจะประเมินจากการทำชิ้นงานสรุปเนื้อหา และการส่งงานแบบฝึกทักษะ โดยเราให้การสรุปเนื้อหา 20 คะแนน ใน 20 คะแนนนั้นจะเป็นการสรุปเนื้อหา อันแรกเลยก็คือลำดับเลขคณิต สรุปเนื้อหาลำดับเรขาคณิต สรุปเนื้อหาอนุกรมเลขคณิต และสรุปเนื้อหาอนุกรมเรขาคณิต และในส่วนที่ 2 จะเป็นการทำแบบฝึกทักษะและคะแนนสอบปลายภาค 30 คะแนนนะคะ ก็จะเป็นในแต่ละแบบฝึก แบบฝึกที่ 2.1 ลำดับ 2.1.2 ลำดับเลขคณิต 2.1.3 ลำดับเรขาคณิต 2.2.1 อนุกรมเลขคณิต และแบบฝึก 2.2.2 อนุกรมเรขาคณิตสำหรับคณิตศาสตร์เพิ่มเติมหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 คือฟังก์ชันตรีโกณมิติหัวข้อแรกคือฟังก์ชันโคไซน์และฟังก์ชันไซน์หัวข้อที่ 2 ฟังก์ชันตรีโกณมิติอื่นๆ หัวข้อที่ 3 ฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุม หัวข้อที่ 4 กราฟของฟังก์ชันตรีโกณมิติ หัวข้อที่ 5 ฟังก์ชันตรีโกณมิติของผลบวกและผลต่างของจำนวนจริง 6 ตัวผกผันของฟังก์ชันตรีโกณมิติ และ 7 เอกลักษณ์และสมการตรีโกณ และหัวข้อสุดท้ายคือกฎโคไซน์และกฎของไซน์สำหรับในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เพิ่มเติมฟังก์ชันตรีโกณมิติจะเป็น 2 งานด้วยกัน งานที่ 1 จะเป็นการสรุปเนื้อหาซึ่งครูจะจัดเตรียมนะคะตัวอย่างให้นักเรียนทำในเนื้อหา 20 คะแนน และแบบที่ 2 ก็คือการทำแบบทดสอบจาก Home Test อีก 20 คะแนน หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ของฟังก์ชันตรีโกณมิติจึง 40 คะแนน ผลด้านความรู้ความสามารถนะคะ 5 คะแนนเนื้อหาต้องชัดเจนครบถ้วนสมบูรณ์ 4 คะแนนนะคะเนื้อหาอาจจะยังไม่ชัดเจนแต่ต้องถูกต้องและครบถ้วน 3 คะแนนเนื้อหาไม่ชัดเจนแต่ก็ยังถูกต้องครบถ้วนแต่อาจจะไม่สมบูรณ์แต่ถ้าเนื้อหาไม่ชัดเจนไม่ถูกต้องและไม่สมบูรณ์สามารถแก้ไขได้ได้ไป 2 คะแนนและถ้าไม่มีอะไรที่ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ก็ได้ 1 คะแนน ประเมินคุณลักษณะเราดูความรับผิดชอบเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุด 3 คะแนนคุณต้องส่งงานให้ตรงเวลาตรงกำหนดที่นัดหมายมีความรับผิดชอบ นะคะถ้าส่งงานช้านะคะ แต่ก็ยัง มีความรับผิดชอบก็จะอยู่ในระดับดีแต่ถ้าจะต้องคอยตักเตือนชี้นำก็คือพอใช้เพราะฉะนั้นในการประเมินผลทั้งคณิตศาสตร์พื้นฐานในหน่วยที่2นะคะ และก็คณิตศาสตร์เพิ่มเติมถ้านักเรียนสงสัยให้นักเรียนย้อนกลับไปดูศึกษาให้เข้าใจนะคะไม่มีอะไร ที่เรา จะทำไม่ได้ถ้าเรามีความพยายาม ให้ถามตัวเองว่าความพยายามของคุณ มีอยู่หรือเปล่า